สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 องศาครับ เพราะว่าตอนตี 5 18 องศานะครับพี่น้อง ตอนนี้มีแดดออกแล้ว แต่ว่ายังเย็นอยู่คือเก่าครับ อาจจะอยู่ที่ 20 องศาครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับพี่น้องว่าปลามันบกหรือยังนะครับ ปลามันบกมันแห้งลงบ่นะครับ แล้วกะมันมีปลาขึ้นมาให้เห็นบ่ครับ โดโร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 รุง นี่ถ้าเฮาเอาไว้นี่ มื้อนี้นกมันก็สิมา นี่ ต้องเอาผักบุ้งจักกำหนึ่งถิ่มลงไปไว้ในน้ำพ่อใหญ่เอก ก่อนสิมาจับนะ เดี๋ยวนกมากิน เพราะว่านกมันเห็นแบบนี้มันมักโพดเด้นี่ แต่ว่าบักหอยก็หลายอยู่ดอก นกมันก็กินบักหอยนี่ล่ะ ตอนนี้บ่ได้ดอก เย็นแฮง ปลาเข็งปักมือมื้อวานจักว่าจักเทื่อ โอ้ย เจ็บว่าซั่น แต่ว่าบ่ถืกปลาดุกดอก ถืกแต่ปลาเข็ง นี่ครับ นี่เทิงๆก็มี เทิงๆก็เหลือหลายอยู่เลยนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งในตรงหลองมันครับพี่น้อง ว่ามันโผล่ขึ้นมาให้เฮาเห็นหน้าเห็นตามันบ่นะครับ มันมีตัวใดกล้าโผล่บ่ ถ้าแดด เนี่ย แต่ก็มีคนมาจับซอยมื้อนี้ เสี่ยนนท์ว่าสิมาจับปลาอยู่ครับ เสี่ยนนท์ว่าสิมาจับปลาว่าซั่น โอ้ย ปลาเหลือหลายเด้อพี่น้อง เบิ่งขึ้น มันขึ้น ยุ่มยำยุ่มยำเลยครับ โอ้ย กระดึบกระดึบลงมา <laughs> ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาเข็งกระดึบกระดึบกระดึบลงมาแล้วนะ ในป่าผักบุ้งนี่ก็สิหลายอยู่ดอกนี่ ที่ขึ้นมาพี้ก็มี พี้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ นี่ ปลามันเบิ่นขึ้นมาครับนี่ นี่ ปลาค่อเด้นั่น บ่แม่นใบบักม่วงเด้ครับ พู้น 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 กระดึบขึ้นไปแล้วพู้น ดึบ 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 ขึ้นไปแล้ว ปลาค่อขึ้น ปลาค่อขึ้น ปลาเข็งลงครับ ปลาเข็งลงมาหาน้ำครับ แต่ว่าปลาค่อหนีน้ำ <laughs> โอ้ย เนาะ นี่ หมุ่นอยู่ในขี้ตมก็หลายครับ อยู่ในตองร่องนี่หลายอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ผักบุ้งหม่องนี้ก็บ่ทันได้เปิด ผักบุ้งหม่องพุ้นก็บ่ทันได้เปิดครับ พุ้น พุ้น แม่นหมดครับ ถ้าแม่นเฮาหาดีๆ ซาวดีๆ นี่น่าสิได้สูสีกับมื้อวานนะครับ มื้อวานจับไปครึ่งหนึ่ง มื้อนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาครับว่าหลังจากที่ถมสระตัวนี้แล้ว สิขุดสระใหม่หรือบ่นะครับ เบิ่งปลาดุก หัวปลาดุก มันโผล่นะ หัวปลาดุก โอ้ย ปลาดุกหลายแฮง เบิ่งแหน่ หนวด หนวดโผล่เต็มเลยนะ ก็คือปู่กับย่าเพิ่นว่าขุดอยู่ครับ ขุดสระใหม่อยู่ แต่ว่าอาจสิบ่ทันได้ขุดปีนี้ หรือว่าอาจสิขุดปีนี้ก็บ่จักนะครับพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็นการตัดสินใจของปู่กับย่านะครับ สระนี่ก็เพิ่นตั้งใจสิถมนะครับ เพราะว่ามันดนแล้ว ว่าซั่นเถาะ มันเป็นสระที่ดนแล้วนะครับ แล้วคือมันตื้นว่าซั่น มันตื้น ต้นไม้ก็หลายครับ นี่ เวลาไอ้หน้านั้นมามีแต่ใบไม้ครับ เห็นบ่ ใบไม้ง่าไม้หล่นลงสระนะครับ เฮ็ดให้น้ำมันบ่สะอาด น้ำมันเน่าจั่งซี้นะครับ ก็อาจสิถมสระนี้แล้วไปขุดหม่องงานนั่นก็ได้ครับ อาจสิไปขุดงานนั่น หรืออาจสิขุดงานนี้จั่งซี้นะครับ ก็รอเบิ่งครับว่าปู่กับย่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ กระโดดแล้ว ปลาค่อ นี่แหละครับ สิเอาไว้สวยๆ ครับ พุ้นละ 10 โมง 11 โมงพุ้นละ เผื่อมีคนอยากมาจับซอยนะครับ ถ้าบ่มีคนมาจับซอย เฮาค่อยว่ากันนะครับ พุ้น ปลาเข็งก็ตัวใหญ่ กระดึบกระดึบลงมาแล้วพุ้น ปลาเข็งกระดึบลงมา แต่ว่าปลาค่อกระโดดออกครับ ปลาค่อสิหนีนะครับ <laughs> ปลาค่อว่าน้ำแค่นี้ไผสิไปอยู่ว่าซั่น ปลาเข็งว่า โอ้ย น้ำมันอยู่หม่องใด ปลาเข็งว่า <laughs> น้ำน้อยๆก็เอา ปลาเข็งว่า แต่ปลาค่อว่า โอ้ย น้ำแค่นี้ไผสิอยู่ ปลาเข็งว่า <laughs> ปลาค่อว่า เอ้า <laughs> มาแล้ว มาแล้วครับ คนที่จะจับปลาเราครับ พาไอ้โดมาเบิ่งปลาครับ ไอ้โดว่า เดี๋ยวเขาสิไปจับปลาใหม่มื้อนี้ มื้อวานเห็นงูครับ ย่างนำก้นงูต่อยๆ แต่บ่จับงูเด้ ย่างนำก้นงูต่อยๆ <laughs> สิคุบงูนะ เอ้า
ใส่พ่อใหญ่ด่วนไปใส่
มาอีกแล้วครับ ไอ้หน้านาย เพิ่นว่า
หน้านาย หน้านาย
เพิ่นว่าหน้านายพุ่นน่ะ
อันนี้มีปลาอยู่เลยดีกว่า
โอ้ย ปลาหลายแล้ว อยู่หั่นน่ะ บ่ต่ำ แม่นจับมาขายได้บ่ต่ำกว่า 500 เลยนะ ปลานี่
เดี๋ยวมันขึ้นมาเว้ย เห็นบ่
เอ้ย มันขึ้นไป มันลงบ่ได้ ตอนนี้มันหนาว
ตอนนี้สิมาถมที่
ถมที่หยังอีก
นี่
กูก็ไปคุยกับเพิ่นเดี๋ยว พู้น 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 อยู่โลกเฟืองพู้น ย่างไป
ตัวจะสัมภาษณ์ เขาก็สิให้สัมภาษณ์ เขาก็บ่ฮู้เด้ เขาเบิ่งตลอดเด้
ผมสัมภาษณ์บ่ได้ ผมบ่แม่นเจ้าของสา ผมจะมาสัมภาษณ์ได้จังได๋ นั่นอยู่โลกเฟืองนั่นล่ะ ย่างไปหาเพิ่น เจ ผมสัมภาษณ์เจ ผมสิไปถามจังได๋ได้
ปลาหลายแฮงเด้ โอ้ เฮ็ดแนวนี้เนาะ มันจะค่อยได้ปลาเนาะ
โอ้ย ดี
โพด แล้วบักทึมมันมาแล้วบักทึม
ทึมก็อยู่บ้านพุ้นแหล้ว ทึมสินอนตื่นบ่หนาวปานนี้
มันอยู่ไส มันอยู่มา
ไปตกลงกับเพิ่น เห็นเพิ่นว่าไอ้ที่ถมอยู่ประมาณ 200-300 นี่ละ
โอ้ย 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 โอ้ย
200-300 บาทเด้ บ่แม่น 200-300 รถเด้ <laughs> ไปแล้วพี่โด ไปแล้วพี่โดเรา เอ้า เอ้า โด โด ขึ้นมาโด ลงไปหยังล่ะ หนาว ไอ้โดเอาก่อนเลยครับ เอา เอา เห็นดิ้นบ่ได้ หม่องใดดิ้น ไอ้โดย่างไปหาเลย มีอยู่ทุกหม่องครับ ปลาตอนนี้ คือเฮาจับแบบมืออาชีพนะครับพี่น้อง เฮาจับปลาแบบมืออาชีพครับ จับแบบเอาไว้จับหลายๆ มื้อนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวกลับไปเขียนบัญชีต่อครับ แดดออกแล้ว คือสิเซาหนาวไปหน่อยนึงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ